หนูจีนกับพี่จามาแล้วจ้า กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ หนูจีนกับหนูจา ตอนนักดับเพลิง สายลมที่พัดแรงทำให้ประกายไฟลุกโชนขึ้น ก้าวมองเห็นเก้าอี้ไม้เก่าๆที่ยายเอาไว้นั่งพักผ่อนที่หน้าบ้านทุกๆวัน กลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ข้าวของทุกอย่างในกระท่อมท้ายตอกหลังเล็กๆค่อยๆไหม้ไฟไปทีละชิ้นทีละชิ้น ในสายตาของคนหลายๆคนอาจมองสิ่งของเหล่านั้นไม่ต่างจากขยะ ใช่ จริงๆแล้วมันเคยเป็นขยะมาก่อน ก่อนที่มันจะถูกเก็บมาเป็นผ้าห่มอุ่นๆของก้าว เป็นที่นอนนุ่มๆของยาย หรือเป็นจานเซรามิกอย่างดีสำหรับอาหารทุกๆมื้อของก้าวและยาย แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะครับยาย เสียงร้องไห้ปนสะอื้นถูกเปล่งออกมาจากปากของเด็กชายที่เกเรที่สุดในตรอก น้ำตาไหลอาบแก้มเหมือนว่าใครลืมปิดวาล์วน้ำเอาไว้ ยายได้แต่นิ่งเงียบพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างไม่ขาดสายเช่นกัน เสียงไซเรนรถดับเพลิงดังสนั่นไปทั่วเพราะความสะเพร่าของเจ้าของโรงงานผลิตถุงพลาสติกที่ทำให้ไฟไหม้ลุกลามมาถึงบ้านหลังน้อยของก้าวและยาย สายฉีดน้ำจากรถดับเพลิงพ่นออกมาอย่างแรงด้วยความหวังที่จะหยุดเปลวไฟที่กำลังโหมกระหน่ำอย่างไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงง่ายๆ ท่ามกลางเปลวไฟและความร้อนระอุ ความอลหม่าน มีเพียงนักผจญเพลิงเท่านั้นที่เป็นความหวังของทุกคนในเวลานี้ รีบกันทุกคนออกมาก่อนรีบกันทุกคนออกมาก่อน เสียงตะโกนออกคำสั่งดังออกมาจากผู้บังคับบัญชาหัวหน้าหน่วยดับเพลิงการปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอนที่พนักงานผจญเพลิงได้รับการฝึกอบรมมาเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ต้องกลัวนะนักดับเพลิงเขาถูกฝึกมาอย่างดีเดี๋ยวเขาก็ดับไฟได้ ลุงก้านพูดพร้อมกับลูบหลังปลอบใจก้าว ก้าวมองชายร่างใหญ่ที่สวมชุดนักผจญเพลิงที่สลับกันวิ่งเข้าวิ่งออกเพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ของชาวบ้านด้วยสายตาแห่งความหวัง เวลาผ่านไปเกือบ10 ชั่วโมงเพลิงจึงสงบลง ตลอดเวลาที่ก้าวยืนดูเหตุการณ์ก็มีแต่นักดับเพลิงนี่แหละที่เสี่ยงชีวิตวิ่งเข้าวิ่งออกกองไฟเพื่อช่วยชีวิตคนที่ไม่ใช่ญาติไม่แม้กระทั่งเคยเป็นคนรู้จัก แต่พวกเขาก็ช่วยเหลือโดยไม่ห่วงชีวิตของตนเองช่างเป็นอาชีพที่เสียสละเสียจริง ก้าวและยายเข้าไปสำรวจข้าวของภายในบ้าน โชคยังดีที่ไฟไหม้ลามมาถึงได้แค่ส่วนหน้าของบ้านเท่านั้น โรงงานใช้สารเคมีในการผลิตทำให้การดับไฟใช้น้ำอย่างเดียวไม่ได้ ต้องใช้โฟมในการดับไฟแทนน้ำในบางจุดด้วย เลยต้องใช้เวลาดับกันนานหน่อย กินข้าวกันก่อนเถอะ เสียงนักดับเพลิงคนหนึ่งพูดขึ้นพร้อมกับยื่นกล่องอาหารและน้ำในมือให้กับยายและก้าวคนละกล่อง ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่มาช่วย ขอบคุณจริงๆ ความรู้สึกตื้นตันใจดีใจทำให้ก้าวโผล่เข้ากอดนักผจญเพลิงคนนั้น รอดมาได้ปลอดภัยก็ถือว่าโชคดี โตมาต้องเป็นคนดีและช่วยเหลือสังคมนะ ส่วนบ้านของหนูกับยายเจ้าของโรงงานบอกว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้ เดี๋ยวเขาคงให้คนติดต่อมา นักผจญเพลิงลูบหัวก้าวด้วยความเอ็นดู ก่อนที่จะเดินไปทำภารกิจอื่นๆต่อ วินาทีนั้นทำให้ก้าวมีแรงใจกลับคืนมา สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ทำให้ก้าวได้รู้จักอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง อาชีพที่เสียสละตัวเองเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่น อาชีพที่ก้าวจะไม่มีวันลืม